พอเรื่องโดนผีทัก เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรู้จักและสนิทพอสมควรพี่คนนี้ชื่อพี่ดีครับเป็นคนลำพูนแกมีสามีแต่ทะเลาะกันและแยกทางกันไปได้หลายปีแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากพี่ดีแกเลิกกับสามีไปได้ปีกว่าว่าแกอาศัยอยู่ที่แฟลตโครงการหนึ่งที่เรียกว่าแฟลตโครงการสองแล้วถนนเส้นตรงนั้นเป็นเส้นที่มีอุบัติเหตุและมีคนตายบ่อยมากตึกของพี่ดีก็คือตึกสุดท้าย ผมกับแฟนพอถึงวันหยุดทุกอาทิตย์ก็มักจะไปเยี่ยมพี่ดีเสมอแต่ผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของพี่ดีคือแกมาชวนกินลาบเลือดแกล้มเหล้าขาวซึ่งทำให้ผมกับแฟนแปลกใจเพราะปกติพี่ดีจะไม่กินของสุกๆดิบๆและไม่ดื่มเหล้าด้วยในสมัยนั้นผมยังไม่เลิกเหล้าผมจึงตกลงกินตามคำชวนพี่ดีแกก็ไปซื้อเนื้อหมูมาทำลาบเลือดเหล้าขาวเพียวๆกระดกหน้าตาเฉยผมถามว่าอร่อยไหมครับพี่ดีแกนั่งเอาเขาชันขึ้นมาข้างหนึ่งยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าอร่อยสิไม่ได้กินมานานแล้วแม่งหิวจะตายห่าผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่พี่ดีแน่ๆผมกับแฟนกลับถึงห้องก็เลยคุยกันว่านี่มันไม่ใช่ตัวแกไม่ใช่นิสัยพี่ดีหรือใครมาแฝงร่างแกกันแฟนผมกลัวเลยไม่ได้พูดอะไรกันต่อ แล้วพอเลิกงานในแต่ละวันแฟนผมซึ่งทำงานกับพี่ดีก็มาบอกว่าพี่ดีเปลี่ยนไปเยอะมากจนคนที่ทำงานถามว่าเลิกกับผัวแล้วเพียงขนาดนี้เลยผมถามแฟนว่าพี่ดีแกเป็นยังไงบ้างแฟนก็เล่าว่าพี่ดีกินเหล้ากินเบียร์ทีเวลาพักก็ออกไปสูบบุหรี่มวนต่อมวนเลยทีเดียวอารมณ์ก็ร้อนด่าเขาไปหมดผมเลยคิดว่าวันอาทิตย์นี้จะแวะไปหาแกหน่อยซึ่งพอไปถึงแกก็อยู่ห้องแต่คือห้องแกคือเละเทะมากเกินกว่าจะเป็นห้องผู้หญิงกระป๋องเบียร์ขวดเหล้าถุงขนมเต็มพื้นห้องชุดชั้นในถอดกองไว้บนเตียงผมเอาน้ำมนต์วัดป่าบ้านแฟนกับน้ำมนต์วัดหลวงพ่อโตผสมกันแล้วแอบเอาไปใส่ในแก้วน้ำตอนที่แกไปเข้าห้องน้ำอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยพี่ดีด้วยพอแกออกมาก็ไปทำเนื้อดิบมาจิ้มแจ่วผมนั่งคุยกับแกไปพร้อมกับดมบุหรี่ที่แกสูบไปด้วยผมถามขึ้นมาว่านี่ใครเนี่ยใช่พี่ดีไหมหรือใครมาแฝงร่างถ้าเป็นใครมาแฝงออกไปเลยนะเดี๋ยวร่างกายรับไม่ไหวจะแย่เอาสิ่งคำถามของผมพี่ดีหยุดสูบบุหรี่ทันทีและหันมามองหน้าผมแล้วพูดว่ามึงนี่เก่งรู้ได้ยังไงวะผมเลยบอกว่าผมไม่เก่งหรอกแต่คุณมาเป็นพี่ดีเขาเยอะไงใครๆก็คงดูออกเขาเลยยอมบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ตายอยู่ตรงถนนใกล้ๆกับที่ล้างรถหิวไม่มีใครทำบุญให้ผมถามเขาว่าแล้วมาทำพี่ดีเขาทำไมเขาบอกว่าวันนั้นพี่ดีไปทำธุระกลับมาสามทุ่มเขาอยู่ข้างต้นไม้ใกล้กับจุดล้างรถเห็นพี่ดีข้ามถนนมาเลยกวักมือเรียกเข้ามาหาแล้วพอพี่ดีเข้ามาใกล้ก็เลยพุ่งเข้าไปแฝงร่างไม่ออกเลยจนถึงตอนนี้เขายังบอกอีกว่าก็กูเรียกแล้วมันมาหากูเองถ้าจะให้กูออกมึงต้องทำบุญให้กูแล้วเอาขนมอาหารคาวหวานไปไหว้ตรงต้นไม้ที่จุดล้างรถด้วยผมเลยตอบตกลง ผมกับแฟนเดินไปตลาดไปซื้อของกินเอาใส่กระทงแล้วไปวางที่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นขณะนั้นเวลาสามทุ่มกว่าและที่มีลมพัดวูบมาแรงพอสมควรผมรีบยกมือไหว้บอกว่าซื้อของมาให้กินแล้วออกมาจากร่างพี่ดีได้แล้วและอย่าไปรบกวนใครอีกเลยจากนั้นไม่นานผมก็ได้ยินเสียงพูดลอยมาตามลมว่าขอบใจมากหันหลังเดินกลับไปแล้วห้ามมองกลับมาผมก็เดินไปสี่ห้าเก้าและด้วยความอยากรู้จึงหันไปดูเห็นเป็นเงาดำสี่ห้าตนกำลังนั่งสุมหัวรุมกินอาหารที่ผมเอามาให้เห็นแบบนั้นผมหันกลับทันทีและไปหาพี่ดีซึ่งแกกลายเป็นปกติดังเดิมแล้วแกกำลังตกใจกับสภาพห้องของตัวเองอยู่ผมเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แกฟังแกตกใจมากเช้าวันต่อมาแกรีบไปใส่บาตรทำบุญให้ผีตนนั้นทันทีรวมถึงถวายอาหารที่ใต้ต้นไม้นั้นและทำต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วถ้าต้องกลับบ้านดึกๆอีกแกจะไปหาที่สว่างก่อนยอมเดินอ้อมเอาครับเพราะกลัวและเข็ดมาก จำไว้นะครับหากเห็นอะไรเจออะไรกลางค่ำกลางคืนมีคนทักหรือเรียกให้ทำเป็นไม่สนใจสังเกตดูว่าเป็นคนรู้จักกันไหมไม่อย่างนั้นอาจจะโดนแฝงร่างเหมือนกับกรณีของพี่ดีก็เป็นได้ ชาเรื่องเล่าหลอนหลอนชาประสบการณ์เจอผีชาเรื่องผีเล่าชาเรื่องเล่าหลอนชาเล่าเรื่องลี้ลับชาเรื่องเล่าผีชาเรื่องผีก่อนนอนชาเรื่องสยองขวัญชาหลอนไดอารี่ชาเล่าเรื่องผีชาผีชาเรื่องผีชาเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรงชาเพื่อนเล่าผี